ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่สวยงามมากนะครับสำหรับหลวงปู่จื่อนะ ช่างนี่เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับนี่จะมาในกล่องสีน้ำเงินแบบนี้นะครับนี่ฮะเหรียญดวงดีนะครับนี่เหรียญหล่อนะต้องบอกว่าแกะเหมือนจริงๆนะครับรุ่นนี้นี่ เหรียญดวงดีลงยาพื้นแดงเป็นลงยาขุดนะครับ โอ้โหมีสติ๊กเกอร์บอกนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ปีจัดสร้างก็เป็น เงิน ทองรวยเฮงนะครับ แม่นี่เลยครับผมได้ไปนะครับเหรียญชื่ออันเป็นมงคลมากๆครับสำหรับรุ่นนี้ครับเหรียญดวงดีหลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะอุดมพรสุดยอดเกจิอาจารย์จังหวัดชัยภูมิครับเดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ผมมีรายการไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้างเดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมกันได้เลยครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นดวงดีหลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมินะครับเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับที่วัดเขาตาเงาะจังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับเหรียญรุ่นดวงดีนะครับแบ่งเป็นรายการจองและก็รายการลุ้นนะครับซึ่งรายการลุ้นนะครับจำนวนการสร้างเพียง เก้าสิบห้า รังเท่านั้นครับหนึ่งลังเนี่ยเขาการันตีเนื้อเงินถึง สาม เหรียญด้วยกันครับแล้วก็เนื้อนวะถึง ห้า เหรียญครับก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำเป็นรายการเซอร์ไพรส์แล้วก็มีรายการพิเศษอีกมากมายเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ลังเดิมๆซีลเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับจำนวนการสร้างเนี่ยเพียง เก้าสิบห้า รังเท่านั้นครับเดี๋ยวนี้ผมมาแกะเพื่อได้ชมกันเลยนะครับมา อ่ะแกะเลย นี่ครับ เปิดทางไหนเอ่ย แม่นี่ครับอ๋อจะมาในกล่องสีน้ำเงินนะครับนี่มีใบรายการด้วยนะครับนี่ครับ จะมาในกล่องสีน้ำเงินแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นรายการลุ้นนะครับมีทั้งหมดหนึ่งลังก็หนึ่งร้อยองค์นะอ่ะเดี๋ยวผมเทให้เพื่อนได้ เขาแล้วครับ อ่านี่ครับ แม่ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อ่ะนี่ครับก็ สีเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีน้ำเงินนะเดี๋ยวให้แอดมินติดหมายเลข หนึ่งถึงร้อยเหมือนเดิมครับแล้วเพื่อนๆก็เลือกเลขที่ชอบได้เลยนะครับ อ่าแอดมินก็ติดหมายเลขหนึ่งถึงร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างเหรียญกันครับเรามาชมองค์จริงกันเลยครับแม่นี่เลยครับ กล่องสีชมพูนี่ก็จะเป็นรายการแจกทานนะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับความสวยงามของรุ่นนี้เป็นอย่างไรนะ อ่า นี่ครับเขาเขียนว่าเหรียญ เหรียญรุ่นดวงดีหลวงปู่จื่อนะครับวัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัด ชัยภูมิครับ อ๋อนี่ครับเขาเขียนคำว่าแจกมาข้างหลังเลยนะนี่ฮะ แจกทองแดงผิวรุ้งสร้างทั้งหมดเนี่ย สองพัน เหรียญเท่านั้นครับโอ้โหนี่ครับ แม่ สวยจัดเลยนะ นี่ฮะ นี่เป็นเหรียญแจกนะทองแดงผิวรุ้งนะครับนี่ โอ้โห นี่ครับ เหรียญหนาดีจังเลยนะ นี่ฮะ โอ้นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ แกะได้เหมือนหลวงพ่อมากเลยครับรุ่นนี้นะฮะนี่ จะเป็นห่วงตันนะครับเหรียญแจกนะ เป็นหั่นข้างนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับจีวรนี่ต้องบอกว่าระยิบระยับเลยนะ นี่ครับเขียนคำว่าดวงดีนะ นะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ต้องบอกว่าแกะเหมือนจริงๆนะครับรุ่นนี้นี่ โอ้โห นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับเงิน ทองรวยเฮงนะครับมีโค้ดคำว่าของขวัญนะครับเหรียญแจกองค์นี้หมายเลขหนึ่งศูนย์สี่หกนะครับแล้วก็มีโค้ดกำกับเนื้อก็คือดอเด็กนะครับนี่ นี่ฮะเขียนคำว่าหลวงปู่จื่อนะครับ วัดเขาตาเงาะนะครับอ๋อมีโค้ดบาทด้วยนะนี่นี่ อุดมพร นะครับจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ปีจัดสร้างก็เป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ แม่นี่ครับแล้วก็เป็นอักขระยันต์ของหลวงปู่นะ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ขนาดเหรียญแจกนะครับนี่ แม่ นี่ครับ ก็เป็นอีกรุ่นนะครับที่สวยงามมากครับสำหรับเหรียญดวงดีนะ นะครับมีบอกสติ๊กเกอร์บอกหมดเลยนะ นี่ฮะ อ่าต่อไปนะครับเป็นรายการจองนะครับนี่ นะครับรายการจองก็ค่อนข้างน้อยนะจะเป็นรายการที่แปดนะรายการที่แปดนี่ก็คือเหรียญหล่อชนวนทองไหล นำเลิกนะครับ จำนวนทองไหลนำเลิกนะครับจำนวนการสร้างเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อืม อ่า เป็นเหรียญหล่อมาในกล่องสีแดงนะ โอ้โหมีสติกเกอร์บอกหมดเลยนะนี่เขาบอกนะ รายการจองรายการที่แปดนะครับนี่ฮะ จำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะชนวนทองไหลนะโอ้โหสวยจัดเลยนี่ เป็นเหรียญหล่อนะครับนี่ โอ้โห นี่ครับ นี่ฮะ ทองไหลนี่ก็คือสายของหลวงปู่ผางนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่จื่อนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะเหรียญดวงดีนะครับนี่เหรียญหล่อนะ ต้องบอกว่าคมกริบเลยโอ้โหนี่ครับชนวนทองไหลสวยมากนะ องค์นี้หมายเลข หนึ่ง ห้าหกหนึ่งสี่หก หนึ่งห้าหกนะครับ หมายเลขหนึ่งห้าหกแล้วก็เป็นบาทนะครับนี่โค้ดบาทชอช้างนะครับ นี่ครับมีโค้ดบาทแล้วก็มีชอจานด้านในนะ นะครับน่าจะเป็นชื่อย่อของผู้จื่อนะโค้ดชอช้างก็คือชนวนนะครับนี่ เขียนว่านำเลิกนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับนี่เป็นรายการจองนะครับนี่ หลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะนะครับ อุดมพร จังหวัดชัยภูมินะ โอ้โหนี่ครับเหรียญหล่อในยุคปัจจุบันนะกับเหรียญปั๊มเดี๋ยวผมเทียบไปดูนะ นี่ครับ โอ้โหนี่ขนาดจะเล็กกว่าหน่อยนึงนะฮะนี่ฮะ เนี่ยเห็นไหมขนาดจะเล็กกว่านะเป็นเหรียญหล่อนะ นี่ครับโอ้โห คมกริบเลยนะ ระยิบระยับเลยครับสำหรับเหรียญรายการจองนะชนวนทองไหลนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมอีกหนึ่งรายการนะครับซึ่งเป็นรายการที่สี่นะ รายการที่สี่เนี่ยก็คือ เนื้อเงินลงยาพื้นแดงนะครับ จีวรนำเลิกสร้างแค่สิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะ แม่นี่ครับ อ่านี่ครับ มามาในกล่อง สีเหลืองเลยนะ นี่ครับ เขียนว่ารายการที่สี่นะ ก็เป็นเนื้อเงินลงยาแดงจีวร นำเลิกสร้างสิบเก้าเหรียญเป็นอย่างไร โอ้โหนี่ครับ แม่รายการลุ้นนี่ก็เงินจะสามเหรียญนะอ่ะเดี๋ยวมาชมรายการลุ้นของรายการจองนะนี่ครับ โอ้โหลงยาแดงนะนี่ นี่ครับ โอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่สวยงามมากนะครับสำหรับหลวงปู่จื่อนะ ช่างนี่เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับนี่ เหรียญดวงดีลงยาพื้นแดงเป็นลงยาขุดนะครับ ด้านหลังจะเป็นยังไงนี่สิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะ มีโค้ดนะครับนี่ต่อโค้ดจอจานนี่ครับจอจานนะครับโอ้ผมได้งองูนี้ได้หมายเลขสิบนะ แม่นี่ครับ นำเลิกนะนี่ครับ แม่สวยจัดเลยนะสำหรับรายการจองนะ นี่ครับ ก็รายการลุ้นก็เหมือนกันครับนี่ฮะ รายการจองนะนี่ครับมีเหรียญหล่อรายการลุ้นก็จะมีเหรียญหล่อด้วยนะ แล้วก็นี้เป็นเหรียญแจกนะครับนะ สวยงามมากๆครับสำหรับ เหรียญดวงดีหลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะนะ ครับลูกค้าก็เลือกหมายเลขหนึ่งถึงร้อยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบารมีหลวงปู่จื่อคุ้มครองทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทรได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม